กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม MidtionG ก็วันนี้อยู่เกม Mecharashi นะครับนะ มาอย่างว่องไวนะครับนะก็มาอยู่ในด่านกิจกรรมนะครับนะจากคนคำราม สถานพิภพอะไรต่างๆนะครับมั่วไปเรื่อย ก็ เป็นด่านกิจกรรมมาเนาะ มันให้เรากำจัดไอหุ่นตัวเบอร์เอ็กเบิ่มเทิม ใหญ่เบิ่มเบิ่ม
Got eyes on the target.
คือ นะครับนะโดย ยิ่งผ่านวันไปก็จะมี buff ช่วยในการเล่นเพิ่มขึ้นนะครับนะก็ช่วยให้เราเล่นง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนะอะไรประมาณนั้นนะ ก็อย่าง buff ที่เป็นปัจจุบันนี้ก็คือตัวละครเรา60นะครับ buff อาวุธ
Nowhere left to hide. I've got you.
ช่วยให้เวล เล่นง่ายขึ้นนั่นแหละไม่มีอะไร ทีนี้ผมก็มาจอยกับชาวบ้านเขานะครับมาให้ชาวบ้านเขาแบกนะครับแต่ดูโผล่มาปุ๊บก็ สภาพ
Nowhere left to hide. I've got you.
ฝั่งเขาก็ อ่วมเหมือนกัน
You need backup?
โดนหนักแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป แล้วก็จะมีเป้าหมายของเราคือลด damage ไอหุ่นตัวเอ็กเนี่ยให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ก่อนจบนะครับเดี๋ยวจะมีคะแนนวัดผลนะ ซึ่งมันก็โจมตีแรงเอาเรื่องอยู่ ก็มีหุ่นกิ๊กก๊อกมาแบบ
Consider yourself warned.
สร้างความน่ารำคาญ
No sweat.
เวลาสู้ด้วย นะครับนะ แล้วก็จะมี buff
On the job,
รอบๆมาด้วยมั้ง
100%.
Your move, buddy.
เรียบร้อยหล่นไปหนึ่ง เพื่อนเราระเบิดไปหนึ่งแล้ว
Impatience leads to ruin on the battlefield.
อันนี้เขาอาจจะบิ้วทีมมาไม่ค่อยดี นะครับนะแต่ไม่เป็นไร จริงๆผมก็เล่นไปสักพักรอบหนึ่งแล้วนะครับเพื่อดูว่าควรจะเล่นยังไงคร่าวๆ แต่ดูจากที่เห็นแล้วเพื่อนน่า หวังว่าคงจะอยู่ไหม กระจุยกระจายเลยเว้ย
Impatience leads to ruin on the battlefield.
บอสก็เลือดไม่ใช่น้อยครับเป็นหมื่น ผมเรียกว่าเป็นหมื่นนะ ผมใช้ทีมนี้นะครับทีมประจำแหละ ตอนนี้เพื่อนเราก็ น่าจะฮิว รอเขาดำเนินการแป๊บหนึ่งนะครับนะ
Got eyes on the target.
สอง เป็นไปได้ก็กำจัดลูกกระจอกก่อนไหมก็น่ารำคาญ นะมันช่วยให้ทีมเราเล่น
Nowhere left to hide.
ลำบากด้วยครับ
I've got you.
ยิ่งมาเยอะยิ่งน่ารำคาญเราจะไม่มีเวลามายิงบอสนะครับต้องมายิงลูกน้องไม่งั้นมันก็ลดเลือดเลยบอสปกติ ก็ยิงแรงอยู่แล้ว
Got eyes on the target. <sighs> Things are looking dicey.
นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะวุ่นวายชีวิตนิดนึง ยิ่งตัวละครเราน้อยอยู่แล้วเรื่อยยิ่งลำบากเข้าไปอีก เหลือตอนนี้ผ่านมาครึ่ง turn ละครึ่งแมตช์ ยิงเข้าไป จิ้วๆก็จะตึงๆนิดนึง นะเพื่อเราเวลเท่าไหร่ มันน่าจะ50 50 60เลย ใช่ไหม60จริงด้วยนะครับปั๊บด่านนะ ปกติตัวละครผมไม่60นะ แต่ว่ามันบัฟด่านให้60เลยก็ดีเหมือนกัน คือเหมือนมาลงปุ๊บแล้วเวลตันให้เลย นะครับมันเป็น buff ด่าน แต่พอผ่านวันไปคงจะมี buff เพิ่ม damage ให้เราอะไรให้เราตีง่ายขึ้น นะครับนะถ้าเล่นทุกวันนะ โอเค ปัญหาคือต่อจากนี้แหละ ผมเดินสุดเลยละกัน
Roadkill coming through!
buff ด่านตอนนี้ก็คือมี AP เพิ่มมาให้เรา3แต้มนะครับนะ3แต้มเริ่มต้นน่าจะเป็น buff ตัวนี้แหละ นะครับปกติ เริ่มต้นที่ AP 3แต้ม
Consider yourself warned.
buff นี้ก็จะเหมือนโจมตีซ้ำมั้ง ส่วน buff อันนี้ก็น่าจะเพิ่ม damage นะครับอันนี้เพิ่มป้องกันนะแล้วแต่มันจะสุ่มละมั้งผมคิดว่า เฮ้ยหรือว่า buff อันนี้มันลด AP ปกติมันควรจะเป็น6ไม่ใช่เหรอวะ ผมยิงใส่บอสเลยกัน อย่างน้อยก็โดน 2ตัวก็ได้วะ
Reflect on your actions.
โดยรู้สึกว่าไอรีนผมเอาอันไหนมามั่งนะ ยิงแล้วใส่ debuff ให้คนอื่นด้วยแล้วก็เอาลัดวงจรมาด้วยครับ แต่ไม่รู้ใช้กับบอสได้โอเคติดอยู่นะ ถือว่าติดอยู่
It will take effect immediately.
โอเคแล้วก็เราก็เริ่มกำจัด ตัวเกะกะพวกนี้ น่ารำคาญ ยิงทิ้งให้หมด
All right, then prepare to die. <laughs> Kick its ass.
แน่นไปไหน
I'm still here.
โดนเข้าแขนแขนระเบิดเลย แอะ โกจิยา โดนไฟดูดไป แต่แม่งฮิวเต็มอยู่ดี
On the job, 100%.
โอ้โหโกจิระเบิดเรียบร้อย
Enough hiding. Let's face off.
เอาตัวนี้มาก็ดีครับคอยไล่ตีพวกลูกกระจอกนี้ ต้องพังให้ได้ โอเคเลือดประมาณ นั่นแหละครับตามนั้นอะ100,000 <laughs> ไปสดๆเลย จริงๆแล้วมันเกมนี้มันมีตัวตัดฮิวไหมนะผมสงสัยเหมือนกัน นะถ้ามีตัวตัดฮิวก็น่าจะพอช่วยได้อยู่แต่ดูแล้วคงไม่มี นะครับนะ อาจจะต้องใช้ damage ถมๆเข้าไปนะครับนะ อะไรประมาณนั้นนะมั้ง ต่อให้ใช้ตัวที่ทำลัดวงจรมาแต่ว่ามันทำความเสียหายประมาณ 7% ของ HP รวมทั้งตัวนะ อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ มันจะ เยอะก็ต่อเมื่อมันรักษาไม่ได้แต่นี่
Nowhere left to hide.
มัน
I've got you.
เด้งรักษารัวๆแถมมี skill รักษาตัวเองด้วย
Got eyes on the target.
ผมว่าเป้าหมายคงไม่ให้เราฆ่าแหละมั้ง มันฆ่าได้ตอนหลังๆนะอาจจะไม่ใช่วันนี้แหละไม่ใช่วันแรกๆอาจจะเป็นวันท้ายๆเดี๋ยวมี buff เพิ่ม damage ให้เราอะไรให้เรา อันนี้พื้นที่โชคดีโชคลาภมั่นคงสิริมงคลสมบูรณ์ลบล้างไม่ได้อะไรวะ <laughs> อันนี้ โชคดีความสุข การใช้ AP ลด1แต่ต้องไม่ต่ำกว่า
Enough hiding.
ไม่สามารถ 2 ครั้ง
Let's face off.
มีบัฟป้องกันให้เราแล้ว เพิ่มพลัง รูดกระลำ ผมต้องเอาตัวนี้ไปฮิวก่อนไม่ได้ใช้เสียดายเลือดเหลือเกิน
It will take effect immediately.
โอเคฮิว ลด3ปกติใช้4ใช่ไหม
Follow the rules. Reflect on your actions.
Resistance is futile.
How about some extra service on the house?
I'm still here.
Roadkill coming through! You need backup? On the job, 100%.
Hide your ugly face. Enough hiding. Let's face off.
แล้วก็ฮิวอีก ฮิว 3,000
Is that the best you can do?
เริ่มมีตัวฮิวมาแล้ว ไอตัวนี้ก็ฮิวเก่งๆนะครับ ต้องกำจัดทิ้งให้ไว ไม่อย่างนั้นวุ่นวายเข้าอีก ตอนนี้ตัวละครแขนซ้ายหายไป เราต้องจัดฮิว ต้องเข้าไปยิง อาจต้องเคลียร์พวกนี้ก่อน แต่สถานการณ์ตอนนี้ก็คือน่าจะได้ประมาณไม่เกิน 3,000 แต้มนะผมคิดว่า ผมว่าคร่าวๆด่านก็คงจะประมาณนี้ครับนะ ไม่มีอะไรมาก แค่ต้องคุ้มกันให้ดี ยิงให้แรง ยิงให้แรง ยิงให้มัน ยิงให้มันระเบิดระเบ้อ ครับนะ ไม่น่ายาก แต่เนื่องด้วยเดือนนี้เป็นวันแรกๆนะ ปั๊มมันเลยไม่ค่อย ไอ้นี่เท่าไหร่ นะครับนะ เดี๋ยวรอวันถัดไปก็น่าจะโอเคแล้ว
Nowhere left to hide. Things are looking dicey. You need backup?
I'm still here.
ยิงแบบหนักหนุนหนักหนุน เลือดไม่ลด แทบไม่ขยับเลยผมว่า หนักเอาอยู่ จริงถ้าไอรินผมเวล ติดไฟได้ก็น่าจะ work อยู่ แต่ว่ามันยังอัพไม่ถึง <laughs> เอ๊ะ แย่จัง ลัดวงจรใส่ไป
Follow the rules.
ก๊อกแล้ว
It will take effect immediately.
วิ่งไปตัดตัวปัญหาก่อน ไม่ตายซะด้วย ขอระยะให้ไกลที่สุด ไม่ตายเว้ย
All right, then prepare to die!
เซ็งว่ะ เหลือไว้ทำไม100เนี่ย เซ็งตัวเอง
Roadkill coming through!
How about some extra service on the house?
Consider yourself warned. On the job, 100%.
You can't keep up.
มันฮิวสู้มันเก่งสู้วะ
This stuff ain't cheap.
อ๋อไม่นะ มีฮิวระยะไกลได้ด้วย ฮิวเป็นระยะระยะเลย ทุบเข้าไป แต่บัฟ ป้องกันให้ด้วยนะ
Hide your ugly face.
This stuff ain't cheap.
เกือบร่วง แย่ละ เฟย่าจะระเบิดละ เอาแค่บัฟ AP กับบัฟป้องกันไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นบัฟโจมตีกับบัฟไอ้ตัวนี้ น่าจะช่วยให้เราอะไรนะ บัฟตัวนี้น่าช่วยให้เราไอ้นี่โจมตีได้ถี่ขึ้นบ้างนะ คิดว่าถ้าจะไม่ผิดนะ โชคลาภ โจมตีและการทำลายล้างเป้าหมายทำให้ตัวเองได้รับสิริมงคลไม่สามารถ สิริมงคล ที่เพื่อนเราปลูกเสามงคลไม่ค่อยดี <laughs> เลยเล่นลำบากนิดนึงแต่อะไรประมาณนี้ อันนี้เสา damage นะ โชคดีหญิง ได้รับแบบสุ่ม debuff แบบสุ่ม เสามงคล
Got eyes on the target.
2,500 ไม่เอ่ย
You need backup?
I'm still here.
แย่จังเลือดเหมือนไม่ขยับเลย
Nowhere left to hide. I've got you.
You need backup?
I'm still here.
จะลง 90,000 แล้ว สู้สู้ ยิงเท่าที่จะยิงได้ ตีให้ตายไปเลยตัวฮิวอะ ถ้าฟุกไม่ตายมาเป็นเรื่อง
It will take effect immediately.
ตายแล้วหนึ่ง
All right, then prepare to die. You can't keep up.
ไปยิงให้สุดอย่าหยุด
Clear the way, trash!
อย่าหยุดยั้ง
Consider yourself warned.
อ้ายกระสุนหมดชิบหาย เซ็งว่ะ ตอนนี้
On the job,
เลือดเหลือเท่าไหร่แล้วเนี่ยนาย
100%.
Hide your ugly face.
นั่นก็ฮิวใส่ เรียบร้อย แม้แต่เลือดเหลือแค่นี้ก็ยังสู้
It's not over.
เรียบร้อย ลาก่อนเฟย่า เอาจริงลูกน้องยิงแรงกว่าบอสนะ เริ่มกลับมาเต็มแกะ เอ๊ะแต่มันซ่อมไม่ได้หมดใช่ไหม อัตราส่วนการยิงมันไม่เท่ากันนะฮะ เคยเล่นรอบที่เล่นมาส่วนใหญ่ก็จะยกเว้นส่วนหัวครับที่พังยากส่วนอื่นพังง่าย
How about some extra service on the house?
แต่ว่าไม่ ค่อยจะเจอแบบ มันพังแบบ ไม่ค่อยพร้อมกันส่วนใหญ่แขนขาซ้ายขวากับขาอีกส่วนหนึ่งจะพังพร้อมกันเป็นส่วนใหญ่ แต่รอบนี้นะครับไม่รู้สิ ก็ตามสภาพไป ก็ครบ8 turn ก็คิดรางวัล
Got eyes on the target. Nowhere left to hide. I've got you.
ตีเข้าไป จบรอบนี้ก็คือรอบสุดท้าย ยิงไปเลยกัน ตอนนี้ก็ไม่มีอะไร ยิงมัน
Reflect on your actions. Reflect on your actions.
ทำ damage ให้ได้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้
Resistance is futile.
No one can stop us!
จบ turn อีกปั๊ม ระเบิด แล้วมันก็ฮิวใส่
Enough hiding.
หน้าตาเฉย
Let's face off.
ลาก่อน
Our cause isn't done yet.
ลาก่อน ทีมเราพ่ายเรียบร้อย ทีมของคุณพ่ายแพ้
I won't give up.
ก็น่าทำได้ประมาณ 2,200 แต้มโดยประมาณ ตียับยับ เข้ามายิง จบ 2,200 แต้ม โอเคลดได้ประมาณ 80% พอเสร็จแล้วก็เนี่ยครับรับ quest รับรางวัล ประมาณนี้ก็มีแค่นี้ครับนะสำหรับด่านนี้ จาก ก็คลิปนี้คงประมาณนี้กันครับมาแค่เล่นไอ้จักรกล คนเกเรไม่ใช่คำรามนะครับ ไม่ยากมากแต่ก็ไม่ง่ายทีเดียวอาจจะเพราะว่าตอนนี้มี buff เดียวนะก็คือคนขับ60ชิ้นส่วนเมกา60นะครับแล้วก็อาวุธ60ไอ้55มาให้เองนะครับนะ โอเคคลิปนี้ประมาณนี้กันครับกับผมช่างจีครับขออนุญาตลาท่านผู้ชมก่อนเจอกันคลิปหน้าก็ช่วยชมไลค์และติดตามค่ายหน่อยครับอย่าลืมดูแลสุขภาพครับล้างไม้ล้างมือให้สะอาดป้องกันโรคเรื่องไหนช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะครับเดินทางไหนระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยครับกับผมช่างจีครับกราบสวัสดีครับไปละ
Gonna try again, oh, brave and strong we go. Never bend or break for a better tomorrow, tomorrow.